รับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวใกล้ตัว ในข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ โดยสถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 MHz
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันอังคารที่ 16 ธันวาคม 2568 หัวข้อข่าวมีดังนี้ นิวเจนนักพัฒนารุ่นใหม่ชายแดนใต้ สอบต.เปิดพื้นที่พัฒนาข้าราชการรุ่นใหม่ ให้เป็นข้าราชการที่ดีทำงานเพื่อประชาชน ปัตตานีประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดปัตตานี ครั้งที่ 3/2569 เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดปัตตานีพาณิชย์จังหวัดปัตตานีจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการ ขยายช่องทางการตลาดใหม่แบบเจาะลึก และข่าวคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานี รับสมัครคัดเลือกบุคคลเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว เมื่อวานนี้ดร.นายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยงผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมหลักสูตรนักพัฒนารุ่นใหม่ชายแดนใต้ New Gen ณ โรงแรมเซาเทิร์นวิว อำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีโดยมีนางสาวจิรภักดิ์สุวรรณเจริญผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายพลเรือนจังหวัดชายแดนภาคใต้วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิตลอดจนเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายพลเรือนที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งหรือโอนย้ายเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากทุกส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.กล่าวว่าข้าราชการที่เข้าใจบทบาทของตนเองคือผู้ที่ทำงานด้วยความรับผิดชอบยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมและมุ่งรับใช้ประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริงทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวมีรูปแบบและจุดเน้นการอบรมประกอบด้วยการฟังบรรยายจากวิทยากรผู้มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญเพื่อพัฒนาขีดความสามารถและยกระดับศักยภาพในการเป็นนักพัฒนารุ่นใหม่ชายแดนใต้ทั้งในด้านความรู้ทักษะความสามารถทัศนคติต่อการขับเคลื่อนระบบราชการให้บรรลุเป้าหมายตลอดจนสร้างโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเครือข่ายการพัฒนาระหว่างผู้เข้ารับการอบรมพร้อมร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างสูงสุดสำหรับกิจกรรมอบรมหลักสูตรนักพัฒนารุ่นใหม่ชายแดนใต้ New Gen ดำเนินการรวมจำนวน 5 สัปดาห์ สัปดาห์ที่ 1 หมวดวิชาพื้นฐานวันที่ 15-19 ธันวาคม 2568 สัปดาห์ที่ 2 หมวดวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีวันที่ 22-25 ธันวาคม 2568 สัปดาห์ที่ 3 หมวดวิชาเปิดโลกทัศน์ณจังหวัดกระบี่แบ่งศึกษาดูงานออกเป็น 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 วันที่ 12-16 มกราคม 2569 ครั้งที่ 2 วันที่ 19-23 มกราคม 2569 สัปดาห์ที่ 4 หมวดวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพ และทักษะการนำเสนอ วันที่ 26-29 มกราคม 2569 และสัปดาห์ที่ 5 หมวดวิชาการจัดทำกรุ๊ปโปรเจกต์และการนำเสนอ วันที่ 2-5 กุมภาพันธ์ 2569 เมื่อวานนี้เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมพญาตานีชั้น 4 อาคาร 2 ศาลากลางจังหวัดปัตตานี นายชัยพรนิยมแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดปัตตานีครั้งที่ 3/2569 โดยมีคณะกรรมการและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงที่ประชุมมีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญเช่น การมอบเกียรติบัตรแก่ชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี ซึ่งมีผลงานดีเด่นด้านการปราบปรามยาเสพติด รับทราบการเตรียมความพร้อมเปิดศูนย์พักคอยผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจังหวัดปัตตานีรุ่นที่ 2 จากนั้นได้มีการพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดปัตตานี ปีงบประมาณ 2568 และร่างปฏิบัติการลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดระหว่างเดือนพฤศจิกายน 2568 ถึงมิถุนายน 2569 จากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รายงานผลการกำกับติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดปัตตานี ทั้งในด้านการป้องกันยาเสพติด การจัดระเบียบสังคม กิจกรรมป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ผลการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรม To be Number One กิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดปัตตานี กิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ และแผนงานด้านการบำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพผู้ติดยาเสพติด โดยมีผู้รับผิดชอบจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมารายงานความก้าวหน้าด้วย วันนี้เวลา 9:30 น.ณ ห้องน้ำเปล่า 2 โรงแรม CS ปัตตานี จังหวัดปัตตานี สำนักงานพาณิชย์จังหวัดปัตตานีจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การเพิ่มศักยภาพและขยายช่องทางการตลาดใหม่แบบเจาะลึก ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ 2569 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 ธันวาคม 2568 โดยมีนางอภิกาคงเหมียนพาณิชย์จังหวัดปัตตานี เป็นประธานเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มศักยภาพและขยายช่องทางการตลาดใหม่แบบเจาะลึกในครั้งนี้ มีหัวหน้าส่วนราชการ พาณิชย์จังหวัดยะลา พาณิชย์จังหวัดนราธิวาส และผู้ประกอบการในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน 60 คนเข้าร่วม นางสาวโซเฟียหมุดและในนามของผู้แทนสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปัตตานีกล่าวว่า การจัดอบรมในครั้งนี้เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ทักษะและศักยภาพด้านการตลาดให้แก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน และผู้ผลิตสินค้าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ วางแผนการตลาดและขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าไปสู่ตลาดใหม่ๆ ทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ ในโอกาสนี้นางอัมพิกาคงเหมียนพาณิชย์จังหวัดปัตตานี คาดหวังว่าการอบรมดังกล่าว จะช่วยยกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการในพื้นที่ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจฐานราก และสร้างโอกาสทางการตลาดที่ยั่งยืนให้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการบรรยายเชิงลึก การฝึกปฏิบัติจริง การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และการให้คำปรึกษาจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด การสร้างแบรนด์ และการใช้สื่อดิจิทัล เพื่อให้ผู้เข้าอบรมสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาธุรกิจของตนเองได้อย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วย และข่าวสุดท้ายประจำวันนี้นะคะ เป็นข่าวคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานี รับสมัครคัดเลือกบุคคลเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีความประสงค์จะรับสมัครสอบคัดเลือกบุคคลเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยเงินงบประมาณแผ่นดิน สังกัดสำนักงานบริหารคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานี คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของผู้สมัครสำเร็จการศึกษาวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีทุกสาขา หากมีประสบการณ์ด้านงานบริหารทรัพยากรบุคคล จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ หากผู้สมัครเป็นเพศชายต้องผ่านการเกณฑ์ทหารหรือได้รับการยกเว้น เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้ ให้ผู้ประสงค์จะสมัครสอบขอยื่นใบสมัครได้ที่งานการเจ้าหน้าที่ สำนักงานเลขานุการคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานี อาคาร 72 ชั้น 1มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ในวันและเวลาราชการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 082 429 4374 ข้อสำคัญ การที่จะเป็นคนเก่งจริงและดีแท้นั้นต้องเป็นให้ตลอดกล่าวคือ ไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดในฐานะใดก็ตาม ต้องตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงหนักแน่น ที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานทุกอย่าง โดยยึดมั่นในความดีและความถูกต้องเสมอไป จึงขอให้ทุกคนทั้งผู้ที่จะออกไปศึกษาต่อและประกอบอาชีพการงาน ได้รักษาความเก่งและความดีที่มีอยู่ พร้อมทั้งสร้างเสริมให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นเพราะคุณสมบัติเหล่านี้จะเกื้อหนุนแต่ละคน ให้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จทั้งในชีวิตและกิจการงานได้แท้จริง พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตรทุนและรางวัล ของวชิราวุธวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2558 ณ วชิราวุธวิทยาลัย 7 กุมภาพันธ์ 2560 จบข่าว พรพิมล อุไรรัตน์อ่าน